สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 26 มกราคม 2566 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะนะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์3ใบนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีและแม่นยำนะคะ ช่วงนี้มีคนถามมานะ ลงคลิปกี่โมงกันแน่อะไรอย่างนี้เนาะลงมั่งไม่ลงมั่งอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะคะ จริงๆก็คืออยากจะทำให้มันเหมือนเดิมนะ คือแล้วก็เร่งทำให้มันทันนะคะ บางทีช่วงนี้แบบ ไม่ค่อยมีเวลานะ มันมีแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรมีธุระเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความเหนื่อยมากก็เลยแบบว่าอาจจะแบบว่าบางวันเวฟบ้างบางวันลงคลิปไม่ทันบ้างอะไรเงี้ยพยายามอยู่นะพยายามกลับมา เซตตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันกลับมาลงคลิปได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เวลาจะลงให้ก่อนวันหนึ่งแบบเมื่อก่อนใช่ป่ะตอนนี้ก็พยายามทำให้ได้อยู่นะคะ พยายามสู้ชีวิตสู้มาเราก็สู้กลับ <laughs> นะคะพยายามสู้กลับอยู่นะคะ ท่านใดที่ ตามมาดูหรือว่าตามหาเลยเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะนะก็ขอให้ใครที่ดูกันไปอย่างเงี้ยขอให้ทุกคนนะมีแบบว่าดวงที่ดีแล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้นนะเน้นรวยอย่างอื่นไม่เน้น <laughs> นะคะนะไม่รู้จะให้พรอะไรก็คือขอบคุณนะคะนะที่ support กันแล้วก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูเราแล้วก็แบบดวงดีดวงเฮงดวงปังรวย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 กันเลยนะอ่ะมาวันอาทิตย์3ใบ วันอาทิตย์มี ควีนดาบนะคะ มี7ดาบนะคะมี2ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะคะเจ้าชะตาอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะนะอารมณ์ก็คือแบบบางทีกักเก็บหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสุดซอยนะคะบางทีเงียบมานานเก็บกดจากอะไรบางอย่างก็สามารถที่จะ โพร่งใส่คนได้ง่ายคือมันเต็มเกินเต็มกินแล้วนะคะเต็มกักเต็มเก็บแล้วมันล้นนะคะพร้อมที่จะระเบิดทุกเมื่อก็ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ด้วยนะคะนะหรือบางทีเนี่ยคุณเนี่ยแบบ ยังไงอะ คือนิ่งมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเวลาจะพูดเนี่ยดันไปโพร่งกับคนที่เขาไม่รู้โหน่เหน่อะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะคะนะอาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะการขนส่งนะคะนะต่างๆนะคะระวังทำข้าวของสูญหายด้วยนะบางคนมีการโยกย้ายนู่นนี่นั่นนะคะบางคนย้ายบ้านบางคนย้ายขนของเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ว่าไปนะคะนะ เรื่องของบริวารดีคู่ดีนะคะนะให้การอุปถัมภ์หรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะบริวารก็คือให้ใจแล้วก็มี ความจริงใจกับคุณนะค่อยความช่วยเหลือดีนะคะคุณสุภาพสตรีบางท่านอารมณ์หงุดหงิดเพราะว่าอาจจะเป็นซีสต์ช็อกโกแลตนะคะลองไปตรวจดูนะคะอาจจะ พบหมอดียาดีหายดีได้นะคะก็ลองดูนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยนะเนี่ยระวังจะไปหาหมอ นะคะแล้วก็ระวังเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความลับต่างๆมันอาจจะถูกเปิดเผยนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ข่าวอะไรที่มันแบบว่าสิ่งที่รอคอยมันได้สิ้นสุดลงอ่ะนะอาจจะได้ข่าวอะไรในวันนี้ค่ะนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไป คนวันจันทร์นะคะ3ใบนะคะ วันจันทร์มีเดอะซันนะ มี9ดาบนะคะ และ The Empress นะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์นะชะตาได้ The Sun อย่างเงี้ยดวงแข็งดีนะคะดวงแข็งโป๊กวันนี้ทำอะไรก็มีแสงสว่างสดใสซาบซ่าบุตรบริวารให้โชคให้คุณอย่างใดอย่างหนึ่งนะบางคนมีอาการปวดหัวไมเกรนความดันขึ้นนะปวดฟันปวดกระบอกตาปวดคิ้วปวดหัวปวดหูได้หมดต้องระวังนะสุขภาพหรือบางคนอาจมีเรื่องของความคิดมาก นะจริงๆไม่ได้มีอะไรหรือว่าไม่ได้แบบเจ็บปวดอะไรหรอกแต่คิดเยอะไว้ก่อน <laughs> นะคะคิดนำไปก่อนเลยนะชนะเลิศ <laughs> เรื่องความคิดนะคะบางคนอาจเครียดนะคะบางคนอาจกังวลบางคนอาจนอนไม่หลับนะคะนะวันนี้ก็ยังมีเรื่องของผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์ดีอยู่นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ ไพ่บอกว่า หาเงินเก่งนะคะนะวันนี้นะทำอะไรก็มีเป็นเงินเป็นทองไปหมดหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะหรือ เรื่องต่างๆนะถ้าเป็นรอคอยเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะคะนะอาจจะมีเงินเข้ากระเป๋าแต่ว่าอาจจะมาจากเรื่องของน้ำพักน้ำแรงหรือสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไว้นั่นแหละนะคะตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร3ใบนะคะ คนวันอังคารมีเดอะมูนนะคะ มีเดทนะคะ แล้วก็มี ราชินีดาบนะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารนะวันนี้นะจิตตกคิดมากนะคะบางคนป่วยไม่สบายนะคะบางคนหามดหาหมอบางคนไปร่วมงานนะคะงานศพงาน อะไรพวกนี้นะบางคนก็แบบว่า เจ็บป่วยไข้ไปเยี่ยมคนอื่นคนนู้นคนนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนะแล้วก็คุณก็อารมณ์ไม่ค่อยดีวันนี้นะวันนี้คุณดูจะแบบดาวๆนะคะนะอารมณ์ไม่ดีคิดมากมีลางสังหรณ์ที่ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องได้หามดหาหมอหรือว่าได้ข่าวคนเจ็บคนจากด้วยนะคะบางคนอาจจะไปร่วมงานอย่างที่บอกนะฮะนะ แล้วก็เราต้องระวังคนที่แบบว่าหน้าตึงๆเนี่ยอย่าไปเข้าใกล้อย่าไปยุ่งนะคะนะคนที่มีอำนาจมากกว่าวัยวุฒิมากกว่าคุณวุฒิมากกว่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาวันนี้นะคะนะเขาอาจจะวากเอาได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ดูแล้วไม่ค่อยสบายคุณนะ ไม่สบายตัวก็หรือไม่สบายใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนะบางทีก็ไปตกปากรับคำแล้วก็ทำให้เราเป็นทุกข์ตกหนักกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระวังนะฮะต่อไปคนวันพุธนะ คนวันพุธมี9ดาบนะคะ6ไม้เท้านะคะ และ3เหรียญนะเขาบอกคนวันพุธนะวันนี้นะอาจจะมีเรื่องเครียดกังวลนะคะบางคนไม่ได้เครียดกังวลแต่ปวดหัวไม่สบายปวดฟันปวดเหงือกปวดกระบอกตาปวดคิ้วความดันเบาหวานไมเกรนขึ้นนะคะนะต้องระวังสุขภาพแต่การงานดีค่ะงานเด่นนะเรื่องการเงินก็ดีไปด้วยนะคะนะวันนี้บริวารอาจจะนำพามาซึ่งโชคลาภการเงินที่ดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ การเงินดีจริงนะอาจได้เจอกับนายทุนหรือสายเปย์ที่แท้ทรูวันนี้นะคะต่อไป คนวันพฤหัสนะคะ3ใบให้คนวันพฤหัสนะ คนวันพฤหัสมีเดอะฟูลนะคะ มี8ดาบนะคะ มี1เหรียญโตๆนะคะคนวันพฤหัสวันนี้นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะนะต้องระวังเรื่องของการเดินทางถ้าใครคุณเดินทางระวังติดตม.นะ <laughs> นะคะนะแต่มันก็จะมีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางแต่ไปแล้วแบบว่าไปแบบอึดอัดอึดอัดนะติดพันธนาการใดๆนะคะนะหรือว่าไปแล้วก็ต้องรีบกลับนะคะไปแล้วก็ต้องแบบไปรับภาระหรือว่าต้องไปดูแลใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแต่เรื่องการเงินดีค่ะนะคะระวังเรื่องของความหนักอกหนักใจไม่คล่องไม่ฟรีนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อยไพ่บอกก็ยังอยู่ดีกินดีนะคะอาจจะมีคุณผู้หญิงนะบางคนรอ น้องลองตรวจครรภ์ดูเผื่อตั้งครรภ์นะบางคนมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะตามนั้นต่อไปคนวันศุกร์3ใบนะคะวันศุกร์มี Chariot นะคะ มี7ดาบนะคะ มี Magician นะคะเขาบอกคนวันศุกร์วันนี้นะอาจมีเรื่องของการเดินทางนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงขนส่งนะคะไปส่งคนนู้นไปรับคนนี้นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำได้ดีค่ะวันนี้เพราะว่ามี Magician เข้ามาช่วยนะคะอาจจะมีบริวารหรือได้พบเจอกับบริวารที่คอยช่วยเหลือให้เป็นกำลังให้เราได้อย่างดีและทำให้เราสำเร็จนะคะคลี่คลายทุกอย่างไปได้ดีนะคะหรืออาจได้พบเจอกับบริวารที่เก่งสวยหล่อนะคะวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงบางคนบางท่านนะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะนะคะยานยนต์หรือการเดินทางนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย วันนี้เจอคนหน้าตึงๆนะคะไม่ต้องเข้าใกล้เลยนะคะนะเดี๋ยวโดนด่า <laughs> นะคะออกให้ห่างเลยนะคะให้ระวังคนที่มีอำนาจมากกว่านะคะยิ่งเป็นผู้หญิงยิ่งอันตรายออกให้ห่าง <laughs> นะคะตามนั้นเลยต่อไป คนวันเสาร์นะคะ3ใบนะคะคนวันเสาร์มี10ถ้วยนะคะ มี1เหรียญโตๆโอ้โหให้แกบ้างเนาะคนวันเสาร์ <laughs> นะคะอ่ะมาลงที่4ถ้วยระวังท้องเฟ้อนะคะ10ถ้วยวันนี้ก็มีความสุขมีความสำเร็จดีอุดมสมบูรณ์ดีนะคะแถมยังการเงินยังดีนะคะนะบางคนได้พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวกินข้าวกับครอบครัวแต่ระวังเรื่องของอาการปวดท้องปวดไส้หรือความหงุดหงิดความไม่ได้ดังใจบางอย่างนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เรื่องการงานมีการส่งข่าวนะคะมีการ active หรือมีการเดินทางถ้าคุณไม่ไปอาจจะมีคนมาหาคุณก็ได้นะคะหรือบางคนมาส่งข่าวต่างๆจากทางไกลนะคะตามนั้นเลยจบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ